ฟังจากเสียงเนี่ย
คืออดแป้งอดชีสมาประมาณเดือนนึงตายวันนี้ โอ้
ตอนนี้อากาศประเทศไทยมันค่อนข้างหนาวนิดนึง
กินแล้ว fresh ดีนะ อุ้ยใจปุกเต้น
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ใจปุกเต้นแรง มันต้มต้มต้มอย่างเงี้ย
ที่ถ่ายเนี่ยเคยดูรายการกันไหม
อะไรนะ
จริงใจมากเคยดูรายการแต่จำชื่อรายการไม่ได้ No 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 มีคนทักผมเป็นมาริโอซะได้นะหล่อผมเยอะ อ่ะตอนนี้เราอยู่ที่
เซนทาร่ารีเซิร์ฟนะคะสมุย
มาที่สมุยนะครับที่ที่คุณจะต้องมาเช็คอินอีกที่หนึ่งนะครับก็คือที่นี่เลย
ซึ่งแค่เดินเข้ามาโรงแรมอะไรคือแบบ
ดู สนุกนะ
สวยแล้วก็แบบ vibe ต่างๆคือแบบคึกคักสดคือแบบชอบมากเขามีแอโรบิก
ชอบ
ในสระน้ำด้วย
ในน้ำด้วยนะ
แล้วก็เมื่อกี้บอกว่ามีจินบาร์
มีจินบาร์สำหรับคุณโดยเฉพาะนะมีมากกว่า30ชนิดเลยให้คุณเลือก
คือเดินมาคือต้องแวะถ่ายรูปทุกที่เลยแต่ที่ที่เรามาวันนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่นี้
อ่ะ เรามาร้านอาหารที่มีชื่อว่า
Salt Society
ยินดีต้อนรับสู่ Salt Society ครับเดินมานี่เลย
อันนี้คือเป็นบาร์รีสอร์ทที่แบบเก๋โห โอ้โหดูวิวดิชอบมากเลยอะ ตายละ
มีที่คุณเอนกายคุณอยากจะดื่มคุณอยากจะสนุกอะไรก็ให้เต็มที่เลย
เอาอีกแล้ว โหยแล้ววันนี้ท้องฟ้าแบบ
โปร่งนะ
สดใส น้ำทะเลสวย ตายแล้วเลื่อนไฟล์ดีกว่า
สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผมอันนี้สำหรับคุณโดยเฉพาะเลยเขาจัดมาให้
ครับผมตัวนี้นะครับจะเป็น signature ของ Salt Society นะครับเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า Mr. and Mrs. Smoke นะครับ
Mr. and Mrs. Smoke
ครับผม ครับแล้วก็แค่เอาตัว น้ำส้ม ครับใส่เข้าไปครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะครับก็ใส่ตัว Red Sangria ลงไปได้เลยครับ
นี่ก็จะมีส่วนผสมของผลไม้ด้วยมีอะไรหลายๆอย่างอยู่ในนั้นใช่ไหมฮะ
ครับใช่ครับ
และหินนี้ได้อะไรมาคะ
อันนี้น่าจะเป็นเทือกเขาเอลฟ์ครับผม
อันนี้คือนึกไม่ออกอะไรใช่ไหม
นึกไม่ออก
นึกไม่ออก
ลอง test ได้นะครับได้ครับ
มันเหี้ยเหี้ย
<laughs> ดูดได้เลยครับผม
ต้อง
ระวังแข็งนิดนึงนะครับ
พี่แข็งอยู่แล้วน้องมองหน้าคนเด้าคนใต้มันแข็ง ปักลงไปอย่างนี้ฮะ
ครับผม
รู้เรื่อง บอกได้คำเดียวว่ารู้เรื่อง ไม่อร่อยนะ
เป็นไงบ้างครับพี่เอมี่
Fresh ดีเนาะ
fresh นะ
สนุกและอร่อย
เฮ้ยไปกินข้าวด้วย และนี้คือเราก็เอาไปเลยฮะ
เอาได้เลยครับเดี๋ยวผมยกให้ครับเป็นดัมเบลครับอีกทีครับให้
จำเป็นต้องหนักขนาดนี้ไหมฮะ
แขกได้ออกกำลังกายด้วยครับ
โอเคน่ารักมากไป เอาละนี่นะฮะก็จะเป็นอาหารสไตล์ของ Salt Society นะครับอยากจะบอกว่าที่มาที่ไปรู้ว่าทำไมเขาตั้งชื่อว่า Salt Society รู้ไหม
ทำไมคะ
ตอนแรกที่เขาสร้างพื้นที่เนี้ยแล้วทีนี้พอมันมีโครงสร้างเนี่ยลมพัดอะไรต่างๆมาแล้วเขาก็มาดูมันเป็นเกลือมาเกาะ
อ่า
พอเป็นเกลือมาเกาะปุ๊บเฮ้ยเขาก็เลยได้ไอเดียว่าเอ้ยมันเป็น salt
อืม
แล้วเขาอยากให้ทำตรงนี้เป็นที่ให้คนมา mingle กันมา socialize กันก็เลยเป็นชื่อว่า Salt Society และนี่กิมมิคของเขาเนี่ย ที่เห็นตรงเนี้ย คือเป็นเกลือ รสชาติและกลิ่นที่แตกต่างกันอันนี้ใช้ได้จริงนะ
ก็จะมีแบบนี้กลิ่นเลมอนเอยอันนี้ก็จะเป็น black มีแบบ smoke อะไรเงี้ยใครชอบแบบนี้
smoke มีพาสเล่เนี่ยกลิ่นก็จะมีแบบเห็นไหมพาสเล่ด้วย
อืมอืม
แต่ว่าเขาให้ใช้แบบนิดๆนะไม่ใช่แบบไม่ใช่ถึงขั้นว่าหมดนี่แล้วไปตรวจไตที่บ้านคือไม่ต้องขนาดนั้นนี่เขาก็จะมีกลิ่นอะไรแตกต่างกันอ้าวโอเคเดี๋ยวลอง
ก็เลือกได้
test เลยดีกว่า
อยากกินไปหมดเลยอ่ะปลาดูดีมาก
อันนั้นคือเขาเรียกว่าอะไรครับ
Whole Red Snapper เป็น signature ของที่นี่ค่ะ จะเป็นปลา
Signature หรอ
อันนี้ก็รู้สึกว่าผมชอบเมนูนี้เพราะว่ามันดูมี
นี่จะเป็นแนวแบบเม็กซิกันหน่อยเนาะแบบ
มันมีความสนุกให้ลูกค้า
อ่ะ
ได้ทำอะไรอ่ะ
เป็นไง
อร่อย เมนูนี้ต้องสั่งเพราะถือว่าเป็น signature ของร้านครับตัวนี้ Whole Red Snapper นะครับตัวนี้ถ้าภาษาไทยเอาขอภาษาไทย
ปลากระพงอบค่ะ เป็นปลากระพงอบ
ถ้าภาษาไทยคือปลากระพงอบ ปลากระพงอบไปต่อฝั่งนู้นเลย
<laughs> อันนี้เห็ดอย่างอ่ะ
เป็น tiger prawn ค่ะ เป็น
Tiger prawn กุ้ง
กุ้งผัดสไตล์จีน
อันนี้ก็จะเป็นกุ้งลายเสือ
ใช่ค่ะผัดกับ
ฮะ โอ้
อืม
ถ้ากินกับไอตัวพริก แห้งอ่ะมันนี่
อะไรคะ
มันจะได้ความเผ็ดขึ้นมาแบบปี๊ดขึ้นมาเลยอ่ะ
อันนี้เหรอ
แต่ระวังนะพริกเผ็ดนะ เป็นไง ไปต่อเลย
เผ็ดเลยให้ฉันกินทำไม
เผ็ด ก็เพิ่มรสชาติความเผ็ดร้อนขึ้นมาไง
อืม
เผ็ดแต่อร่อย
อร่อย
อร่อยอร่อยมากอยากลองอันนี้อันนี้เป็นคาโบนาร่านะครับ
ใช่ค่ะ
พอเขาทำเป็น dumpling อะเวลา
Tortini ไม่ใช่ dumpling <laughs> tortellini tortellini
อ๋อ เวลาเขาเอามารวมกันอะโดยทั่วไปที่เวลาเรากินคาโบนาร่ามันก็จะเป็นเส้นๆถูกไหม
คล้ายๆ dumpling แหละ
ใช่
คือความอร่อยในการกินคาโบนาร่าคือมันอยู่ที่ซอสงั้นเวลาเส้นมันดูดซอสขึ้นมาเท่าไหร่อ่ะมันยิ่งอร่อย
นะ
แต่พอเขาทำเป็นแบบนี้ มันทำให้หนึ่งคำที่เวลาคุณตักขึ้นมาแล้วซอสมันอยู่ในนี้เต็มปากเต็มคำอ่ะ งั้นรสชาติมันจะระเบิดในปากแบบโคตรๆอ่ะ อันนี้อร่อยเลยแหละ ไปต่อเลยครับ
ไปต่อค่ะ คุณคนนี้เขาน่าสนใจ มีแบบเหมือนยัดไส้เนาะ ยัดไส้เข้าไป
คือปลากระพงแดงเนี่ยทำยังไงก็อร่อย อร่อย
เนาะ
อร่อยมาก
juicy
นี่นะฮะ อาหารถือว่าเจ๋งมาก ผมว่ามาแล้วไม่ผิดหวังแน่นอน ก็มากันแบบครอบครัวเลยก็มาทานกันได้
เนาะแล้วมีอะไรให้เลือกหลากหลายแล้วก็เก๋ๆ
ใช่ รสชาติดีมากนะ รสชาติดีมากๆ
บรรยากาศก็ดี
ที่นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะครับ เป็นอีกร้านหนึ่งที่พี่บอกว่าจะต้องมาให้ได้นะครับ ใครมาเที่ยวที่ เสม็ด
สมุยค่ะ
จะไปทำไมวะเสม็ด
ตอนนี้เราอยู่สมุยนะคะคุณ ก็คือถ้าใครจะมาเที่ยวปุ๊บอ่ะ คือถ้ามาสมุยมันจะไม่เป็นไปไม่ได้ที่จะไม่มาที่นี่ต้องมาที่นี่ก็คือโคโค่แทมนะคะ เขาก็จะมีโซนแบบชิลแบบตั้งแต่แบบตรงชายหาด หรือว่าจะแบบนั่งเป็นบาร์ข้างบนก็ได้ แล้วเขาก็เพิ่งเปิดใหม่ก็คือ Easy on Thames ก็คืออยู่ข้างบนเป็นบาร์
ซึ่งวันนี้ก็จะไปเดือดกันอยู่แล้ว
ต่างหาก เราจะไปให้หมดเลย
อ่ะโอเค
นะ
เดี๋ยวเข้าไปที่ร้านกัน
ตอนกลางคืนก็จะแบบมีระบำแบบควงไฟ ฝรั่งชอบมาที่นี่
ไหนถ้าแบบควงไฟของมันนี่ให้ เขาน่าจะไม่ได้ควงอย่างนี้นะ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันชิลชิล ร้านเนี้ยคือมันบรรยากาศมันแบบเก๋มากดูนะ
มันจะได้ feel กว่านี้ถ้าเรามีเครื่องดื่มนิดหน่อย
แล้วลองแกล้งสั่งไหม
ลองแกล้งสั่งดู
แกล้งก็สั่งจริงๆเลย
ชื่ออะไรนะ พี่อะไรนะ เดี๋ยววันนี้พี่ซีจะไอ้นี่ไหมจะควงไฟไหมเขาต้องเชิญไปแน่ๆเลย
ไม่ต้องอ่ะ อยู่ให้มันดีๆ
ถ้าเรานั่งหน้าโบท็อกมันจะอยู่ปะ
ตอนนี้ก็หมดแล้วไม่เป็นไร
ตอนนี้นี่นะอาหารต้องบอกว่าอันนี้คือเป็น signature ของร้านที่คุณมาแล้วคุณจะต้องสั่ง
ค่ะ
ทั้งหมดนี้ ซึ่งแน่นอนเอาพิซซ่าก่อนเลย
พิซซ่านี่คือเป็น signature ของเขานะคะ ก็จะเป็น Parma ham
ยกมาได้
<laughs> ว้าวอันนี้ด้วย
คือแบบ
คืออะไร
โคตรอร่อย
อร่อยมาก
ทั้งขนมปังนะ
ขนมปังมันแบบ
นุ่มมาก และตัวชีสเนี่ย ก็โคตรจะแบบ กลมกล่อมมากกับตัวชิ้นนี้
ฟิน
โคตรเดือด
แบบไม่สนแคลอรี่
นี่ก็เป็น signature ของร้านเหมือนกันอันนี้คือเห็ดทรัฟเฟิล
อุ้ยหอมมากอะ
แคลอรี่อะไรไม่ต้องอะไรละ
โอ้เริ่มต้นใหม่ที่รถมา
เป็นไง
คือตายได้แล้วอะคือแบบไม่เป็นไร
เฮ้ยอย่าพึ่งดิยังเหลือตั้งเยอะจะรีบตายไปไหนล่ะ
คือแบบพอแล้วชีวิตนี้โคตรอร่อยเลยอะ
แป้งโดที่เขาทำอ่ะแม่งโคตรอร่อยแล้วรู้สึกแล้วว่า fresh แน่ๆทำสดใหม่ทุกวันเลย
อันนี้ crispy burrata ก็คือชีสอันนี้แหละ
crispy ถ้าใครชอบแบบกรอบๆนะเดี๋ยวลองดู ฟังจากเสียงเนี่ย
คืออดแป้งอดชีสมาประมาณเดือนนึงตายวันนี้ อร่อยมาก
อร่อยหมดทั้งสามอันเลยอ่ะ
อันนี้ต้องสั่งอ่ะอันนี้ดีอ่ะ
ไปต่อเลยดีกว่าไปต่อเลย
ไหนๆก็กินแล้วบูราต้าเนี่ย
burrata
ชี
มันเบาลงเพราะว่าเรามีชีสเรามีแป้ง
ให้ตายไปข้างเลย ถ้าคุณหมอฉันดูอยู่ตอนนี้นะคะ
คุณหมอ
ขอโทษค่ะ
เมนูนี้ชื่อว่า
burrata cherry ก็คือมะเขือเทศที่เป็นเชอร์รี่แล้วก็มี rocket อยู่ข้างล่าง จะเบาๆอ่ะ ให้กินเลยแล้วกัน
อันนี้จริงๆแล้ว
ได้ไหม fresh นะ
fresh มาก
lobster อันนี้เขาเรียก LB lobster ก็คือเขาจะไปผัดแบบ
คืออะไรอ่ะ พริกไทย
พริกไทยเกลือ เนี่ยเขาจะผัดแบบแห้งๆ เป็นไงคะ
โอ้อร่อย
อาหารดีมากเลยที่เนี้ยไม่ใช่แค่แอลกอฮอล์เท่านั้น
ผมว่ามันไม่ใช่แค่บรรยากาศอย่างเดียวนะผมว่าเมนูทุกเมนูพิถีพิถันมาก แล้วรสชาติโคตรเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเลย
แนะนำว่าให้มาแล้วก็อยู่ทั้งวัน
ต้องจองด้วยนะ
<laughs> มีกิจกรรม ให้ทำเยอะแยะกลางวันเสร็จปุ๊บย่อยแป๊บนึงแล้วก็กินเย็นต่อเลย
ซึ่งเวลา โอเคงั้นฝากร้านนี้ไปด้วยครับโคโค่แทมครับคุณต้องมานะครับที่ Fisherman Village ครับ
พี่มี่ค่ะ ตัวนี้สำหรับพี่มี่โดยเฉพาะเลยค่ะพอเซนไฟกับเด็กอีสานค่ะ enjoy นะคะ
ปากแดงมากเลยค่ะหนู วันนี้กะว่าได้เลยไหมคะ
ก็ต้องได้แล้วอะค่ะ
อยากได้พี่ไหม
นิดนึงค่ะนิดนึงแต่ว่าเกรงใจ
ไม่มีแอลกอฮอล์นะ อันนี้คืออะไรอ่ะพี่มี่
น้ำผลไม้ค่ะ
ใช่เปล่า อร่อยปะ
อร่อยค่ะอร่อย
ในนี้เขาใส่อะไรมา
ไม่รู้เลยเขาเอามาให้บอกเขาโดยเฉพาะ
ตรงนี้นะครับเป็นที่เปิดใหม่เขาเรียกว่าอะไร
Easy on Thames Easy on Sunday morning ไม่รู้เคยไม่เคยมา
เป็นยังไงเป็นยังไง
เป็นที่ใหม่
อ่ะไป
ผ่านบันไดนี่ไปยังไงอ่ะพี่
ขึ้นดิ ไปไปไปขึ้นไปเห็นตูดไหมลูก
ยังไงลูกสาว ไม่ได้ไปดำน้ำเลยวันนี้
ไม่ได้ไปดำน้ำเลยค่ะ
เพราะว่า
เมื่อคืนหนักไปหน่อย
เราเหรอ
เขา ไม่ใช่เรา Morning ค่ะทุกคน Morning ค่ะ ซูมเวลาหน่อยค่ะซูมเวลาหน่อย
เวลา อ่า
เที่ยง10 นาทีนะคะ
นัดกันกี่โมงนัดกันกี่โมง
นัดกัน9 โมงเลยตื่น
เย้เราจะไป ออกเดินเรือกัน
ดำน้ำ
ออกเรือ
ออกเดินเรือ แต่นัดเรือกี่โมง
9 โมง
ตอนนี้กี่โมง
ไม่รู้เลย
โอเค
ไม่ใช่ได้เราจะพาทุกคนไป ขอกินน้ำก่อน
แผนการของเราจริงๆแล้วมันคืออะไรอ่ะ
วันนี้เหรอ
เออ
ไปดำน้ำ
ตื่นเช้าออกเรือ
อืม
แล้วทำไมเราไม่ไป
เป็นเพราะอะไรเราไม่ไปเพราะอะไร
ก็เพราะว่าเบบี้เลิกไม่เลิกเวลาแบบดื่มไม่เลิกเวลา
เมื่อคืนเราตั้งใจว่าเราคุยกันว่า
อืมตีสองแยก
เราจะไปกี่โมงนะ
ไป9 โมง
ไป 9 โมงเช้า
ไหนตอนแรกบอกเที่ยงคืน ตอนแยกก่อนเอาตอนแยก
แยกเที่ยง
ตอน
แยก
คืน
แยก
เออ
แล้วเสร็จนี้คนที่ตัดจบก็คือไอ้ท็อปนะ
อ่าท็อป
ซึ่งคิดว่า timing นั้นกำลังดี
กำลังสวยเลยทุกคนจะได้ทำงานกันได้
ท็อปจัดการทุกคนกลับบ้านกลับห้องเลย
ขอบคุณครับ
แล้วยังไงเกิดอะไรขึ้น
ก็ทุกคนก็แยกย้ายก็เหมือนจะดีแล้ว
อืม
ในขณะที่เราเข้าไปในลิฟต์กันเสร็จปุ๊บ สองเมีย ก็ได้พูดว่า
สองเมีย
เอ๊ะ แต่เราไม่มีชเวฟไม่มีโซดาอะไรเลยนะ
จริงๆมึงเป็นคนพูดค่ะ
ไม่ได้พูด แล้วก็โอเคเดี๋ยวเดินกลับไปเอาให้ก็ได้ก็มาเอาที่ห้องนี่
อ่า
เอาให้ปุ๊บรู้ตัวอีกทีประมาณ7 โมง 7 โมงเช้ารู้ตัวอีกที
บ้าเหรอ
หยิบโทรศัพท์มาพิมพ์ได้ก็ถือว่าบุญแล้ว
พิมพ์ผิดพิมพ์ถูก
พี่บอกว่าโทรบอกพี่อ้อมเลยนะ
เออ
ก็เลยวันนี้เป็นคอนเทนต์
เราไม่มี คอนเทนต์อะไรงั้นคอนเทนต์ที่จะเกิดขึ้นคือ ดำน้ำแข่งกัน
เออ
ต้องถามท็อปก่อน
แค่นี้เลย
ถามด้วย
เฮ้ย
ดำน้ำที่ลำลูกกาก็ได้ปะ ดำน้ำต้องมาสมุย
โทษเข้าที่ครับวิธีการคือ ไปแล้วกลับ
โอ้ยไปครั้งเดียวก็ไม่ไหวแล้ว
เฮ้ย
ไม่ขึ้นมาเลยเหรอ
ไปแล้วกลับ
โหดว่ะ
ดู
มาถึงก็โหดเลยว่ะ
ลองดูว่าใครจะทำได้ผมเองก็ไม่คิดว่าผมจะทำได้ คือมันจะไม่ได้อยู่ที่ความเร็วมันอยู่ที่การบริหารจัดการ
การบริหาร
เออ
เราไม่ได้เอาความเร็ว
เก่ ง
เหมือนการบริหารเวลาเมื่อคืนน่ะ
ใช่
อย่าพูดเรื่องนั้น ไป เฮ้ยลงออกตัวช้ากว่าคนอื่นครับคุณซีออกตัวช้ากว่าคนอื่นครับ ไอ้วุ้นชนกำแพง เฮ้ยเอมมี่ที่หนึ่งว่ะเร็วกลับมาเร็วกลับมาเร็ว
เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ยไม่ขึ้นจริง
เฮ้ย เฮ้ยวุ้นชนะ
สองคนนู้น
อีกสองคนหายไปไหน
เอาแล้วทำไมไม่มา
คออยู่ตรงนั้น
ใจคอจะโกงจะแอบขึ้นมาหายใจเยอะยะ
เจอคน
รักกันข้างบน
เสือกเจอโกงพร้อมกัน
กลุ่มต่อไปฮะ
เอา4 3 2ไป
เรามีหมดแล้ว
ไอ้ท็อปมึงเก่งมากไอ้
เรามี
สุดยอดเลย
แค่นี้เหรอ
อะอยู่ตั้งนานก็ไม่คิดจะช่วย
เบื้องหลังอะ ถึงขั้นต้องเอาตีนหนีบไว้
ส้นตีนมีประโยชน์ค่ะ
เอาล่ะเอาล่ะทุกคนหลังจากที่เรามาที่สมุยแล้วเราไม่ได้ทำอะไรให้มันมีประโยชน์ต่อคลิปเลยนะครับ
มีทำตั้งหลายอย่าง
เช่น
ก็กินรีวิวโรงแรมว่าโรงแรมดียังไงอาหารโรงแรมดียังไงแอลกอฮอล์ดียังไง
แอลกอฮอล์ที่ไหนก็ดีหมดแหละ วันนี้ก็เลยจะมารีวิวที่อยู่ข้างหลังครับ
กะปิสตอ
กะปิลูกหล่อต่อครับผม
อาหารปักใต้รสจัดจ้าน
เสียงแหบแหบไปเผื่อว่าเดี๋ยวกินสตอแล้วเสียงอาจจะดีขึ้น นะนอนดึกไป มาแล้วนะครับอาหารเนี่ยอาหารใต้เดี๋ยวขอลองเลยแกงปูมันขึ้นชื่อว่าด้วยหน้าตาความอร่อยของคนใต้อะมันต้อง
ค่ะ ได้ค่ะ
เดี๋ยวขอลองดูก่อน ปูเป็นปูเลยแต่อันนึงที่อยากให้ทุกคนลองคือเราอ่ะไม่เคยกินเลย
ให้พี่ไผ่ ต้มยำใสปลาม้า
ปลาม้าตื่นเลยนะนี้
มีความแบบเด้งดึงเด้งดึงหน่อยอ่ะ
แต่ว่าเนื้อเขาหนุบๆอย่างนี้เหรอ
ทุกคนต้องกินอันนี้
เพราะมันเปรี้ยวๆเหรอ
โอ้ เนื้อเขาแบบ
มันจะต้มยำแต่ว่า
แน่นๆเลยอ่ะ
ต่างๆเหรอใช่ป่ะกินแล้วแบบ
อันเนี้ยดื่มแล้วสั่งอันเนี้ยสดเลย
ดึบๆเลยอันนี้ดี
ลองชิมเนี้ย หมึกผัดน้ำดำ
กุ้งหมึกน้ำดำเนี่ย
อะไรดูสิ
เวลากินแล้วอ่ะมันจะมีความหวาน แต่เรามาร้านกะปิสตอ ความตั้งใจของเราคือมันต้องโดนกะปิสตอเนี่ยคือเขาก็ถือว่าเป็นยานะ
หรอ
ใช่ก็ทานแล้วมันก็ช่วยลดความดัน
มันเหม็นดีนะ
ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดด้วยอะไรเงี้ยใช่แล้วก็เป็นยาระบายอย่างหนึ่ง
หรอ กินไม่หรอ ครีมเหม็นแน่มึง ไม่ชอบมาก
สตอเนี่ย คือสตอเนี่ยเป็นของที่แบบวิถีชาวบ้านที่เรากินมาตลอดคือแค่มีสตอกับน้ำพริกเนี่ยเราอยู่ได้แล้วอะ แล้วอาหารใต้เนี่ยเป็นอะไรที่คิดถึงมาก มีวิธีช่วย
ยังไง
ให้อาการปากเหม็นน้อยลงคือให้กินมะเขือ
ทำไง เฮ้ยอย่างนั้นก็ไม่ไหว
จริงปะเนี่ยหรือชาวบ้านเขาทำตาม กลิ่นมะเขือแทน
ก็ผมได้มา
แต่เคยได้ยิน
จากเวลาผมกินข้าวกับผู้หลักผู้ใหญ่เมื่อก่อน เขาบอกว่าถ้ากลัวปากเหม็นน่ะ
ผู้ใหญ่เยอะมาก
ให้กินกับมะเขือ
เธอชิมอันนี้ไหม
กินชื่อเมนูชื่อว่า
กะเพรากรอบปลากระพง
น่ารักจังเลยลูก นี่กะเพราเป็นกะเพรานะ
เหมือนหมา
ไม่ใช่วิญญาณกะเพรานะ เนี่ยชอบมากเลยอะกะเพราเป็นกะเพราแบบเนี้ย
อันนี้อร่อยอันนี้มาอีกเถอะ เนาะ สั่งอีกตัวหนึ่งเถอะ
คือ อันนี้ไม่เคยกินมาก่อนแต่ว่าวิธีผัดมันเหมือนผัดเปรี้ยวหวานเนาะ คือจริงๆมันเป็นเหมือนปลาราดพริกอะปลาราดพริกปลาสามรสแต่พอมันมีใบกะเพราขึ้นมาความหอมของกะเพราถ้าเป็นคนชอบอะแต่ว่าบางคนที่ไม่ชอบก็กินได้นะเพราะว่ากะเพรามันเอาถูกไปทอดให้มันกรอบงั้นกลิ่นความฉุนของเขาจะไม่มีแต่มันก็ทำให้เพิ่มความอร่อยมากขึ้น
อร่อยเนาะ เราทำอีกรายการหนึ่งแบบไปรีวิวร้านอาหารต่างๆมา
อยากมากเลย
คุณเป็นนักรีวิวแบบ
ไม่ก็อธิบายให้คนรู้ไงว่ากินแล้วมันจะได้ความรู้สึกมัน
สุดๆไม่ได้กวนตีนพูดจริง
เพราะกูก็เริ่มแยกไม่ออกแล้วอันไหนชมอันไหนกวนตีนนะแยกไม่ออก
อ่ะเอาล่ะถ้าใครอยากจะมากินนะคะรสชาติแบบจัดจ้าน
ก็แวะมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าอาการเหมือนพวกเรา3คน4คนทีมงานทั้งหมดเนี่ย
อาการเป็นไงเหรอ
อาการเป็นไง
ควรที่จะเติมอะไรที่มีวิตามินไปกับคุณด้วย
เพราะใครล่ะคะ
เดี๋ยวเปิดแชทไลน์ให้ดู
เขียนไม่รู้เรื่องอ่ะ
ผมเขียนไปว่า จังหวะนั้นตาลายหมดแล้ว แล้วผมเขียนไปว่า
ไม่ไหว
ไม่ไหวว่ะ
ยังกินเหล้ากันอยู่เลย เรื่องไหม
Fisherman's Village ก็จะเป็นเหมือน Night Market ตอนกลางคืนใช่ไหมก็จะแบบเป็นแบบยาวๆ มีของกิน มีของขาย แล้วก็ยาวไปจนถึงหาดเลยจนถึงโคโค่แทมเลย
คือฝั่งเนี้ยคือเขาเรียกว่าเป็นฝั่งหาดเฉวงนะครับ ก็จะมีความล้านลาหน่อย จะมีร้านนั่งดื่มนั่ง drink
ฉันตื่นแล้วนะเธอ
พี่มี่เคยมาแล้วถูกปะ
เคยมากับพี่เธอ แล้วก็พี่ทีมากัน 3 คน แล้วก็ตอนนั้นน่ะยังโควิดอยู่เลย เพราะฉะนั้นมันยังเงียบๆมันยังไม่คึกเท่านี้พอกลับมาตอนนี้ก็ เดฉันเป็นคน
ซีศิวัฒน์
ครับสวัสดีครับ
เสร็จแล้วมาเจอคุณโชคดีมาก
โอ้สวัสดีครับผม
พี่ดูทุกตอนเลย
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวย
โอเคขอบคุณครับ
ก็หล่อขอบคุณนะคะ
ได้ครับโชคดีนะครับเที่ยวให้สนุกนะครับแล้วกลับมาบ้าน
แล้วเดี๋ยวจะตามเป็นแฟนอยู่ตลอดเวลา
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะที่
ได้เลยครับ
หนูมาจากเยอรมัน
อ๋อก็คือมาจากมาพร้อมกันปะครับ
ไม่ใช่ค่ะคนละบ้านค่ะ
อ๋อโอเค ขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะครับผมเช่นเดียวกันเนี่ยก็ดีฮะ
พี่ซีคะ
ได้ครับ
ขอบคุณมาก
โอเคไป
ดังต่างดังในต่างแดน
นี่เราก็ดีใจนะเพราะว่าคนที่เขาอุตส่าห์แบบมาจากสวีเดนมาจากเยอรมันเนี่ยเขาก็กลับมาเที่ยวเมืองไทยเนาะเขาก็ได้มาเจอเราเนี่ยก็เป็นแฟนคลับนาวยูเหมือนกันนะ ได้เลยจ้าเชิญเลยจ้าเชิญเลย
ได้จ้า
เชิญเลยจ้า ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
น่ารักนะ
น่ารัก
เหมือนสอสอกลับบ้าน
นี่ไงเธออยาก
นี่ถ้าใครอยากนวดนะ ตรงนี้คือยิ่งใหญ่เลยนะ เนี่ย Herbal Thai Massage บอกมือบอกมือหน่อย สวย
สวยถ่ายรูปหน่อยได้ไหม
ได้ดิครับ มาเลยฮะ
โอ้ยน่ารัก
ไอ้กันนะ
ติดตามตลอดเลย
มาเลยครับ มาเลยครับ
มาเลยค่ะ
พี่เนี่ยถ่าย 1 2 3อุ้ยใจปุกเต้น
หล่อมาก
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
ตุ้มตุ้มตุ้มอย่างงี้
ขอบคุณมากครับ ที่ถ่ายเนี่ยเคยดูรายการกันไหม เคยดูไหม
คือครับ
รายการอะไรฮะ
อะไรนะ
จริงใจมาก เคยดูรายการแต่จำชื่อรายการไม่ได้
คือดูช่อง 7นะครับ
โอ้ยช่อง 7เลยเหรอใช่ Yeah, of course. Yeah, okay.
Where are you from? China?
China.
Ah, right. Thank you. 谢谢ครับ
Yeah, this is Mario.
No. C. C. Mario is another one.
มาริโอ
Another guy.
Mario.
มีคนทักผมเป็นมาริโอซะได้นะหล่อผมเยอะ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ thank you ขอบคุณค่ะ
ตะกี้แฟนคลับเอามาให้
อุ้ยขอบคุณมากใครเอามาให้อ่ะ
เขาเข้าไม่ถึงแต่เขาวิ่งมาให้แล้วเขาก็ไปเลย
อ้าวโถ ขอบคุณมากขอบคุณมากนะครับที่นี่แฟนคลับอุตส่าห์มาให้เราเหมือนเรากลับมาเจอญาติเราอ่ะ
พอไหม
ผมบอกให้ว่าจริงประเทศไทยเนี่ยนี่แหละที่แบบน่ารักที่สุดแล้วอ่ะ เรารู้สึกว่าเราไปไหนเรา
ฉันชอบมาอะไรแบบทะเลทะเลใต้ใต้อ่ะจะแบบ
อะไรแบบเนี้ย
เหมือนมาเจอเพื่อนอ่ะ
อะไรวะน่ะ
มันคืออะไรวะเพื่อน คืออะไรอ่ะ
อะไรวะ
ตอนนี้อากาศประเทศไทยมันค่อนข้างหนาวนิดนึง
กินแล้ว fresh ดีนะ
ไม่มากของเรา
เกรงใจกุ้งกะปิเมื่อกี้ด้วย โอ้ยออกจมูกเลยออกจมูก
โอ้ยจมูกวะ
ไม่มีอะไรมากครับพวกเรามาถ่ายแบบไม่ได้ขออนุญาตเกม ฮะ
<laughs>
มีโอกาสได้เจอเจ้าของตัวจริงแล้วครับสวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดีครับพี่ซีค
ับ
ะ
โอ้
รับสวัสดีพี่เอมี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ใครจะไปรู้นี่คือถนน
สวัสดีครับ
Fisherman Village เนี่ย
เบเล
นี่คือคนก่อตั้งนะครับ
ครับ
กี่ปีแล้วครับพี่
เกิน25 ปีครับ
ค่ะ
ร้านนี้คือ Happy Elephant
เกิน20 ร้านนี้ก็ อันนี้ก็ปีหน้า30แล้วครับ
ตั้งแต่ 1995 Happy Elephant เนี่ยคือจะเห็นได้ชัดเลย
ครับ เป็นร้านเก่าแก่ร้านดั้งเดิม
เวิร์กนี้บอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยไม่ได้จะชื่อ Fisherman Village
<laughs> ชื่อตลาดบ่อผุดครับ
อ่ะ
ตลาดบ่อผุดเราก็อยากเห็นคนเก่าคนแก่ เขาได้มีรายได้ตั้งแต่เราเด็กๆเราไปซื้อลูกอมซื้อขนมซื้อน้ำแล้วชาวบ้านได้มีรายได้ร้านโชห่วยเข้ามาเมื่อไหร่พวกนี้ปิดได้เลยปิดเลย
แต่สิ่งที่น่ารักมากเลยผมเห็นเขามากันเป็นแบบครอบครัว
ครับ ใช่
เขาพาลูกพาหลานมาเมื่อกี้เราเจอ
ใช่ ใช่ใช่
แฟนคลับเราจากเยอรมัน
ถนนก็เดิน
อืม
จาก
สะดวกแล้วมันก็แบบ
สวีเดน
ครับ
สะอาดเลยเนาะ
เพราะว่ามันทุกอย่างมันสะอาดไปหมดโอ
ครับ ใช่
ขอบคุณนะคะ
เคฝากไว้ด้วยนะฮะ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณ
ขอบคุณมากค่ะ
นี่เจ้าของเลยนะ
พี่ๆทุกคนขอบคุณครับขอบคุณทุกคน
ด้วยความตั้งใจจริงๆนะครับสะอาดมากมาได้เลยคุณมากันเป็นแบบครอบครัวได้เลยไม่ต้องห่วงนะ ทริปนี้สนุกสนานมาอิ่มเอมอาหารอร่อยที่พักสบายนะครับสนุกสนานมากทีมงานก็มีความสุขด้วยต้องขอขอบคุณนะครับบางกอกแอร์เวย์สนะครับที่ดูแลเราตลอดทั้งทริปเลยนะครับทั้งขาไปและขากลับเลยขอบคุณมากนะครับถ้าจะไปไหนเดินทางมาสมุยนึกอยู่สายการบินเดียวเลยนั่นคือบางกอกแอร์เวย์สครับขอบคุณมากครับ
บางกอกแอร์เวย์สค่ะ ทริปหน้าไปไหนดีคะ
ก็ทริปหน้าก็จะไป
กับบางกอกแอร์เวย์ส
สมุยครับจะไปสมุยอีกรอบหนึ่งกลับมาต้องมาเก็บอีก ไปพี่มี่
เจอกันค่ะ
บายเก็บของกัน คืออะไร
จบทริปจ้ะ ทำงานยันขึ้นเครื่องเลยอ่ะตายแล้ว
กินเบียร์หน่อยอบ